หลังจากครองแชมป์วันมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทแบบยิ่งใหญ่ The Golden Boy ตะวันฉาย พี เค แสนชัย นักชกหนุ่มรูปงามก็ได้เวลาป้องกันแชมป์โลกเป็นครั้งแรกสักที แถมเป็นการชกในบ้านเกิดด้วย โดยจะเจอกับเยนิสลี จามานยูสปอฟจากตุรกี โดยคู่นี้ครับจะชกเป็นคู่รองในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ เจ็ด ครับ เสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่เวทีมวยลุมพินี และในคลิปนี้ครับเราจะพาไปรู้จักกับจามานยูซูปอฟกันแบบคร่าวๆ โดยนักชกหนุ่มใหญ่รายนี้เกิดที่ดาเกสถานรัสเซีย แต่ตอนนี้ครับอาศัยอยู่ที่ตุรกี หรือที่เราเรียกกันว่าตุรเคียเนี่ยแหละครับ ปัจจุบันนักชกเติร์กเลือดหมีขาวอายุได้ สามสิบเก้า ปี ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ในขณะที่นักชกไทยอายุเพิ่ง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง โดยมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร มีฉายาเป็นภาษาตุรกีว่าเยนิสลี ซึ่งเป็นชื่อของกองทหารรักษาพระองค์ของจักรวรรดิออตโตมัน เคยปะทะกับยอดนักชกในระดับโลกมาแล้วหลายราย อาทิแพ้คะแนนมารัวทูทู แพ้คะแนนอาลิม นาบิเยฟ แพ้คะแนนลีเจียสเออร์เซล ซึ่งปัจจุบันครับลีเจียสเออร์เซลรายนี้ คือเจ้าของแชมป์วันสองกติกาในรุ่นไลเวทครับ ชนะคะแนนซามี่ซาน่า แต่ไฟท์ที่ทำให้เจ้าตัวเป็นที่จดจำมากที่สุดคือการเอาชนะน็อกยอดแสนไก่แฟร์เทคในยกที่สอง เพราะในเวลานั้นยูซูปอฟถือว่าชื่อชั้นห่างจากยอดแสนไกลบานเตเลยทีเดียว แต่สุดท้ายครับก็พลิกโลกคว่ำนักชกไทยได้สำเร็จ และในไฟต์ล่าสุดครับคือการเอาชนะคะแนนโจณัฐวุฒิหรือธนศักดิ์ท็อปคิงบ็อกซิ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้จามานยูสปอฟมีชื่อเป็นผู้ท้าชิงแชมป์วันมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทคือทั้งชิงแชมป์แล้วก็ชิงแชมป์ว่างกับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่แต่สุดท้ายครับแคล้วคลาดกันทั้งสองคน ย้ำอีกทีนะครับ The Golden Boy ตะวันฉาย พี เค แสนชัย จะป้องกันแชมป์วันมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทกับเยเนสลีจามานยูสปอฟผู้ท้าชิงชาวตุรกี ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ แฟนๆมวยติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางแพลตฟอร์มของวัน และความเคลื่อนไหวของในรายการนี้ได้ทางช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้แฟนๆคิดว่าตะวันฉายจะสามารถผ่านยูซูปอฟได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาครับ